พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นะว่า ก่อนนอนเนี่ยเราควรจะตั้งจิตอธิษฐานว่า จิตของเราเนี่ยจะ ไม่ไหลไปตามอภิชฌา และโทมนัส อภิชฌาหมายถึงความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น หรือว่าหมายถึงความอยาก นะด้วยอวิชชา ก็คือตัณหาเนี่ย พูดง่ายๆนะ ส่วนโทมนัสก็หมายถึงความ เศร้าหมอง ในจิตใจ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะ เพราะว่า ขณะที่ เราหลับอยู่เนี่ย ร่างกายหลับนะแต่ว่าจิตเนี่ย เกิดดับเกิดดับนะจิตยังทำงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง ถ้าบุคคลเนี่ยคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณนั้นย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้ว การเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เมื่อการเกิดขึ้นแห่งภพใหม่มีอยู่ ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน การเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ หมายความว่าไง หมายความว่าขณะที่ เราหลับอยู่เนี่ย ถึงแม้ร่างกายเนี่ยจะสงบระงับแล้ว แต่จิตมันยังไปคิดนะไปคิดถึงสิ่งใดไปดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่ มันก็ทำให้เกิดภพชาติตามมา ซึ่ง ถ้าเผอิญเนี่ยมันไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีแล้วตายไปตอนนั้นนะ คิดเรื่องอกุศลเนี่ยอาฆาตพยาบาทกังวลหม่นหมองนิวรณ์ห้าทั้งหลายเนี่ย รับรอง ไป อบายภูมิแน่นอน อบายภูมิก็คือภูมิที่มันต่ำกว่ามนุษย์เนี่ย ก็จะมี ต่ำสุดก็นรกนะ ตื้นลงมาหน่อยก็เดรัจฉาน นะแล้วก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงคือเปรต ซึ่ง ถ้าสมมติว่าเรามีอกุศลมูลเยอะ นะคือ คิดแต่เรื่องอกุศลนะเป็นหลักเลยเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ที่ตอนหลับเนี่ย เราจะนึกถึงสิ่งที่เป็นกุศล มันก็มักจะคิดถึงเรื่องที่เป็นอกุศล ดังนั้นถ้าเราตายไปตอนนั้นโอกาสที่จะลงข้างล่างเนี่ยก็มีสูงมาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกไงว่า ให้เราตั้งจิตนะเพื่อจะละ นะความโลภนะหรือว่าตัณหาเนี่ยแหละ นะแล้วก็ละความทุกข์ความเศร้าหมองทั้งหลายเนี่ย ก่อนที่เราจะนอน ดังนั้นเนี่ยบางคนเนี่ย เวลานอนเนี่ย จะต้องฟังเพลง นะซึ่งเมื่อก่อนประมาณยี่สิบปีก่อนเนี่ยผมก็เป็นอย่างนั้นนะผมต้องเสียบหูฟังแล้วฟังแบบจนง่วงสุดๆเลยแล้วเพลงที่ผมฟังเนี่ยเป็นเพลงที่ progressive อ่ะเออเป็นเพลง progressive มีความลึกลับซับซ้อนมีความลุ่มลึกมากๆทางอารมณ์เนี่ย ผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยเสือกตายขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะ เออยุ่งทันทีเลยแหละ มันยากมากเลยว่าที่มันจะไปสู่ภพภูมิข้างบนที่เป็น ภพภูมิที่ดีเนี่ยเพราะว่าเพลงเนี่ยมันก็มีอารมณ์นะทั้งความทุกข์นะความเศร้าโศกหรือต่อให้เป็นอารมณ์ที่ทำให้มีความรู้สึกดีอย่างเช่นความรัก นะมันก็คือความหลง มันคือโมหะนะในใจคิดว่าโอ้โหดีว่าฟังแล้วแบบ นึกถึง ความรักในวัยรุ่นนะโรแมนติกคิดถึงคนนู้นคนนี้ แต่หารู้ไหมว่านั่นคือ ราคะ นะ คือโมหะคือความหลง คือกิเลสทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อผมมีปัญญานะผมรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรแล้วผม เกรงกลัวนะผมไม่อยากเวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ย ผมเลิกฟังเพลงเลยนะ ผมเลิกฟังมานานมากทั้งที่ผมเนี่ยเป็นนักแต่งเพลงนะผมทุ่มเทชีวิต เป็นสิบสิบปีนะเออเพื่อแต่งเพลง ที่มีความซับซ้อนมีความแยบคายมาก ไม่ทำอะไรนะใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการแต่งเพลงเข้าสตูดิโอ ในช่วงวัยรุ่น ผมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้น นะ แล้วใช้หูของผมเนี่ย นะใช้วิญญาณทางหูไปรับฟัง ธรรมะนะ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่ง จะเป็นอีกหนึ่งทางในการทำให้หลุดพ้นเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นได้คือการฟังธรรม นะฟังแล้วก็มาใคร่ครวญเอามาพิจารณาเนี่ยให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ดังนั้นเนี่ย จำไว้นะว่า เวลา เราหลับอยู่เนี่ย มันก็คือการตายนะมันคือการซ้อมตายถ้าเราไม่ตื่นเมื่อไหร่มันก็คือตายเมื่อนั้น เป็นช่วงเวลาที่มีความสุ่มเสี่ยงมากๆนะเสี่ยงสุดๆที่จะลงไปสู่ภพภูมิที่ต่ำ นะ เราจะต้องพยายามเนี่ยทำให้ช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยมี จิตนะที่ว่างเว้นจากอกุศล นะถ้าเราไม่สามารถคิดเรื่องที่เป็นกุศลได้อย่างน้อยก็ต้องไม่มีอกุศลนะคือทรงอุเบกขาไว้ก็ยังดี แต่ถ้าสมมติว่าเอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องไม่ดีมาใส่หัวเนี่ยอย่างเช่นก่อนนอนแม่งแบบ แทนที่จะ ทำจิตใจให้สงบเนี่ย ไปดูเรื่องดราม่าไปเสพข่าว พระเฉานู่นนี่นั่นโอ้โหแบบเต็มที่ มันก็ยาก นะ ที่นอนไปแล้วเนี่ย จะคิดถึงสิ่งดีๆได้ ย้ายมันไปนะค่อยไปเสพไปติดตามในวันถัดไป ทำอย่างนั้นดีกว่านะแล้วฝึกให้เป็นนิสัย พอฝึกให้เป็นนิสัยแล้ว มันจะเริ่มไม่ค่อยฝันแล้ว นะซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะการที่ไม่ค่อยฝันเนี่ยถือว่า อย่างน้อยโอเคอะคือจิตเนี่ยมันก็ ไม่ไปยึดติด นะกับอารมณ์ นะเพราะว่าถ้ามันไปยึดติดมันก็จะฝัน ใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ ธรรมะ ในส่วนนี้เนี่ยแพร่กระจาย ไปยังหลายๆคนนะเพื่อให้เป็นประโยชน์นะต่อผู้ที่ อยากจะหลุดพ้น จากสังสารวัฏที่น่าสะอิดสะเอียนนี้สักที เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ